น้ำร้อนลวกการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าข่าววันที่ผมพูดอยู่นี้คือวันที่เก้ากุมภาพันธ์เป็นวันหลังจากเกิดเหตุข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากมีกลุ่ม แอล บี จี ที คิว พลัส รวมตัวกันไปเรียกร้องให้ตัวของนักศึกษาคนหนึ่งที่ไปทำการใช้น้ำซุปร้อนๆราดใส่นักศึกษาอีกคนเพื่อให้ออกมารับผิดชอบนะครับแล้วก็สุดท้ายตัวของผู้เสียหายเขาก็ได้ไปแจ้งความที่สภ.คลองหลวงแล้วก็โชคดีช่วงที่ไปแจ้งความก็คือทางคุณกันจอมพลังก็ได้อยู่ที่สภ.แล้วก็กำลังทำเคสแก๊งขนมแก๊งหนึ่งอยู่เอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยพอผมเห็นข่าวปุ๊บผมเลยมีความรู้สึกว่าจริงๆมีเรื่องหนึ่งคือจะเป็นโชคดีที่ตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างในข่าวมันสามารถติดตามได้ว่าไปราดกันยังไงมีคลิปให้ดูด้วยว่าทำไมถึงราดกันการราดกันมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมันก็มีคลิปให้ดูแต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือทางตำรวจเนี่ยได้ออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องที่เป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยในข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์และร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจของผู้อื่นคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยในความคิดส่วนตัวของผมผมก็แค่รู้สึกว่าผมอยากมาอธิบายให้ฟังว่าลำดับของการทำร้ายร่างกายเนี่ยแบ่งควรจะแบ่งยังไงบ้างเพราะว่าไอ้เรื่องแค่ราดน้ำร้อนจริงไม่ใช่แค่เนาะจริงๆไอ้การราดน้ำร้อนสาดน้ำกรดเป็นอะไรที่ได้ยินมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าแล้วแบบไหนถึงจะเป็นโทษที่หนักแล้วมีโทษยังไงบ้างผมก็เชื่อว่าหลายท่านอาจจะอยากฟังเรื่องนี้วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับถ้าเกิดให้ผมนะในฐานะที่เป็นนักกฎหมายแบ่งเลเวลของการทำร้ายร่างกายเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็นตามลำดับการลงโทษแล้วกันเพราะว่ายิ่งถูกทำร้ายมาเยอะตามที่กฎหมายเชื่อนะก็จะต้องถูกลงโทษหนักขึ้นเลเวลแรกเลเวลหนึ่งเลยคิดว่าเป็นเลเวลหนึ่งก็ได้ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจก็อันนี้เป็นความผิดลหุโทษตามมาตราสามเก้าหนึ่งอันนี้มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนมากก็โทษในอาญาก็หรือทั้งจำทั้งปรับอยู่แล้วเนาะผมคงไม่อ่านคำนี้ไปตลอดแต่ทีนี้ถามว่าแล้วเลเวลหนึ่งเนี่ยอะไรบ้างที่จะนับเป็นเลเวลหนึ่ง ที่เป็นโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเดินเข้าไปตบหน้าหมั่นไส้อันนี้ใช่อันนี้คือตบหน้าแล้วบางทีมันไม่มีรอยอยู่บนหน้าแล้วก็ต่อให้มีรอยก็ไม่เกินเจ็ดวันก็หายอย่างเงี้ยก็โดนโดนอันนี้สามเก้าหนึ่งจริงๆตอนโดนตบนี่เราก็เจ็บนะเจ็บทางกายทางใจด้วยแต่ว่าตามกฎหมายก็ถือว่ายังเข้ายังเข้าอยู่ตรงนี้หรือว่าแบบในหนังเกาหลีเลยหมั่นไส้ยกแก้วน้ำมาสาดหน้ามันสาดน้ำใส่หน้าก็เป็นทำร้ายร่างกายลหุโทษตัวนี้นะสามเก้าหนึ่งมาตราสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงสงกรานต์ถ้าเกิดว่าใครเขาไม่ได้อยากเล่นน้ำด้วยแล้วคุณเอาปืนไปฉีดน้ำใส่เขาเนี่ยไม่ใช่ไม่ผิดกฎหมายนะผิดตามมาตรานี้แหละผิดตามมาตราสามเก้าหนึ่งถือว่าใช้กำลังคุณแบบฉีดน้ำใส่เขาอ่ะก็ก็ผิดตามอันนี้เลยไม่ใช่ว่ารอดรวมถึงถ้าเกิดว่าคุณฉีดแล้วไปโดนแบบโทรศัพท์มือถือหรือสมมุติเขาถือกระเป๋าที่มันโดนน้ำไม่ได้มาหรือชุดเสื้อผ้าที่มันราคาแพงอ่ะก็ถูกข้อหาทำให้เสียทรัพย์เพิ่มได้นะครับสิ่งที่เรียกว่าลหุโทษสามารถยอมความได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดคุณคุยกับผู้เสียหายดีๆขอโทษเขาตามที่เขาต้องการแล้วก็อาจจะชดใช้เงินให้เขาสักเล็กน้อยเนี่ยก็จะไม่ถูกดำเนินคดีแต่เคสนี้มันมีเรื่องของฎีกาที่น่าสนใจอยู่ที่ผมไป ค้นมา แล้วผมฟังแล้วผมยังประหลาดใจเลยเหมือนกันนะหลายๆครั้งแหละแต่ว่าคือมันมีฎีกาตัวหนึ่งผู้ชายเขาโมโห เขาเขามีภรรยาอยู่แล้วเขาจับได้ว่าเจ้าของโรงงานหรือเจ้าของโรงไม้เนี่ยเป็นชู้กับเมียเขาเขาก็เลยถือปืนเข้าไปเลยแล้วก็เข้าไปล็อกคอล็อกคอผู้ชายคนที่เป็นชู้อ่ะแล้วเอาปืนจ่อหัวอู้อันนี้จะโดนเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมีพยานก็คือคนในโรงงานนะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหมดเลยแต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้โดนข้อหาพยายามฆ่านะผู้ชายคนนี้โดนข้อหาแค่สามเก้าหนึ่งเนี่ยแหละทำร้ายไม่เป็นอะไรถึงแก่จิตใจเพราะว่าล็อกล็อกคอไงแผลก็ไม่มีจริงๆในข้อเท็จจริงมันมีปืนลั่นด้วยนะแต่ว่าตอนที่ปืนลั่นน่ะไม่มีพยานคนไหนเห็นเลยว่ามีการพยายามยิงเข้าไปบริเวณหัวหรือยิงไปบริเวณที่เป็นจุดตายเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็เลยโดนแค่ในส่วนของล็อกคอ เราพกพาอาวุธปืนด้วยหรือเปล่านี้ก็ต้องไปตามอ่านฎีกาเพิ่มเอาเองนะครับเนื้อหาคือจริงๆฎีกาตัวนี้หาง่ายมากคุณเข้าไปในเว็บฎีกาแล้วคุณก็พิมพ์ค้นหาขั้นสูงแล้วคุณก็พิมพ์ประมวลกฎหมายอาญาแล้วพิมพ์มาตราสามเก้าหนึ่งคุณจะเจอขึ้นมาอันแรกๆเลยเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังอยู่เนี่ยถ้าคุณสนใจนะแต่แต่ถ้าเกิดคุณไม่สนใจกันไม่เป็นไรผมผมไม่ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือคนที่ทำความผิดกฎหมายเขาขับรถมาถึงด่านแล้วเขาจะขับรถหนีแล้วก็เห็นว่าทางออกทางเดียวที่ขับได้ก็คือจะต้องชนบริเวณที่มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่เขาก็ขับไปทางนั้นเหยียบเลยแล้วก็ชนโดนรถแล้วก็โดนเจ้าหน้าที่ล้มเจ้าหน้าที่ก็ล้มกระแทกก้มจำเบ้าพื้นเลยใช้เวลารักษาหายประมาณ สามถึงห้า วันเนี่ยแหละแน่นอนเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องการแบบหนักหน่วงเขาก็รู้สึกว่าขับรถพุ่งใส่เขามันคือพยายามฆ่าเพราะว่าถ้าเกิดชนโดนเขาเต็มๆมันต้องเสียชีวิตใช่ไหมแต่ว่าผลจากการทำร้ายเนี่ยมันมีแค่ก้นจ้ำเบ้าแล้วรักษาหายภายในเจ็ดวันเนี่ยศาลก็มองว่าเข้าสามเก้าหนึ่งเพราะว่าเจตนาของคนร้ายไม่ได้เจตนาจะฆ่าเขาเจตนาจะหลบหนีกฎหมายอาญาเป็นเรื่องของเจตนาเพราะฉะนั้นเลเวลหนึ่งของการทำร้ายร่างกายก็คือทำร้ายโดยไม่เป็นอันตรายกับร่างกายหรือจิตใจโทษนิดเดียวจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาททีนี้เรามาดูข้อหาที่เป็นเลเวลสองกันอันนี้จะรุนแรงขึ้นมาหน่อยในบรรดาเด็กที่เรียนกฎหมายก็จะรู้จักข้อหาเกี่ยวกับทำร้ายร่างกายข้อนี้ดีเพราะว่าต้องท่องกันไปสอบเลยด้วยซ้ำก็คือเมื่อกี้คือทำร้ายผู้อื่นไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายหรือจิตใจอันนี้ทำร้ายแล้วเกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นอันนี้ถือว่าผิดฐานทำร้ายร่างกายจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทจะบอกว่าโทษที่ตำรวจจับอยู่ตอนนี้มันคือโทษข้อนี้เลยข้อมาตราสองเก้าห้าเนี่ยแต่ว่าถ้าตามทางการสืบสวนมีอะไรมากกว่านั้นซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าไปถึงตรงเลเวลสามนะเพราะว่าจริงๆผมแบ่งมาไว้แค่สามเลเวลถ้ามันมันมีอะไรมากกว่านั้นมันอาจจะไปถึงเลเวลสามได้แต่เราพูดเลเวลสองก่อนเรื่องเลเวลสองเนี่ยดูกันยังไงว่าทำร้ายอันตรายถึงร่างกายรักษาตัว เจ็ดถึงสิบสี่ วันดูจากบาดแผลเหมือนกันนะฎีกาก็จะมี ฟันหัวหนึ่งครั้ง คุณเชื่อไหมฟันไปที่หัวแต่ด้วยความที่อาวุธมันเป็นมีดที่ไม่สามารถที่จะเฉาะเข้าไปในกะโหลกได้แผลมันก็เลยแบบไม่ได้ลึกมากก็คือมันไม่ได้ลึกไปในกะโหลกมันโดนแค่ตัวผิวหนังแล้วก็ฟันไปที่หัวจริงๆแล้วอ่ะเป็นใครก็ต้องรู้สึกว่าฟันไปที่หัวมันคือพยายามฆ่าใช่ไหมแต่ว่าเขารักษาหายภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันศาลก็เลยมองว่าเป็นทำร้ายร่างกายธรรมดา แค่นี้เลยหรือเป็นเคสที่อันนี้คือผู้เสียหายเนี่ยมีคนตายสองคนอีกคนหนึ่งรอดแต่ว่าคนที่รอดเนี่ยคือคนคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาโดนแทงเข้าอวัยวะสำคัญแล้วตายแต่ว่าคนที่รอดอ่ะเขาถูกฟันจากด้านหลังแผลยาวห้าสิบเซนคุณห้าสิบเซนมันแบบอันนี้ประมาณสาม สามสิบป่ะอันนี้ห้าสิบมั้งผมว่าแผลมันยาวมากนะแทบจะทั้งหลังเลยอะแต่ว่ามันลึกลึกแค่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ เซนอ่ะก็คือลึกแค่สี่มิลลิเมตรอ่ะศาลก็มองว่าไม่นับเป็นพยายามฆ่าเพราะว่าสามารถที่จะไล่ฟันหรือไล่แทงได้มากกว่านั้นในสถานการณ์นั้นเขาก็ให้เป็นทำร้ายร่างกายธรรมดาเพราะฉะนั้นทำร้ายร่างกายธรรมดาที่มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น เนี่ยก็เหมือนเดิมครับดูจากบาดแผลว่าเกิดขึ้นแล้วมีความร้ายแรงของบาดแผลแค่ไหนรักษาตัวนานแค่ไหนถ้าไม่มีคนรักษาตัวก็แปลว่าไม่มีคนเจ็บก็ก็อาจจะไม่ได้เข้าทำร้ายด้วยซ้ำนะครับหรือว่าถ้ารักษาตัวแล้วมันนานเกินเกินไปหรือเปล่าถ้ามันนานเกินไปอาจจะไปเข้าเลเวลสามได้ทีนี้มันจะมีมาตราเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงคือบางคนวางแผนมาเพื่อจะทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายแต่มันจะเป็นอีกมาตรานึง เขาเรียกว่ามาตราสองเก้าหก สองเก้าหกจะประกอบสองแปดเก้าแล้วก็มีอนุหนึ่งถึงเจ็ดแต่ว่าผมจะไม่พูดเยอะละกันผมจะพูดแค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณวางแผนมาก่อนเขาเรียกว่าไตร่ตรองไว้ก่อนถ้าเป็นภาษากฎหมายอะนะหรือว่าคุณทำโดยการกระทำที่ทารุณโหดร้ายหรือว่าโดยทรมานผู้อื่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นในหนังมาเฟียก็แบบถอดเล็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นการทรมาน ก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทซึ่งตรงนี้ผมในความเห็นส่วนตัวนะไม่ได้ว่ากฎหมายนะแต่ผมแค่มองว่าถ้าเป็นเรื่องของทรมานหรือโดยการกระทำทารุณโหดร้ายจริงๆควรที่จะลงโทษหนักกว่านี้เลยแหละเพราะว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นทางจิตใจมันอาจจะไปเข้าเลเวลสามหรือมากกว่าเลเวลสามด้วยซ้ำซึ่งในนี้ผมจะพูดถึงเลเวลสองอยู่นะเลเวลสองสังเกตว่าโทษก็คือจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทอันนี้คือโทษของอันที่มันไม่ได้มีการวางแผนไว้ก่อนนะถ้าเกิดวางแผนไว้ก่อนหรือว่าทำโดยทรมานหรือโหดร้ายอย่างเงี้ยมันก็จะมาเป็นโทษไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น อันนี้คือเลเวลสองแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนึงว่าแล้วแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงคือโดยไตร่ตรองไว้ก่อนกับโดยตระเตรียมการมันจะเป็นคนละอนุกันนะนะวางแผนคือเป็นตระเตรียมการไตร่ตรองก็คือคุณคุณคิดไว้แล้วแต่ไม่ได้วางแผนมาตระเตรียมการก็คือคุณแบบว่าเตรียมอาวุธมาจากอีกที่นึงเลยก็จะเข้าตระเตรียมการด้วยอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นเลเวลที่ผมว่าน่าสนใจใช้คำนี้แล้วกันมันเป็นเลเวลสูงสุดแล้วของการทำร้ายร่างกายก่อนที่จะไปถึงพยายามฆ่าหรือว่าฆ่าโดยไม่เจตนาหรือว่าฆ่าโดยประมาทนั่นก็คือคำว่าสาหัสผมเชื่อว่า ทุกท่านน่าเคยได้ยินคำว่าอันตรายสาหัสอะไรแบบนี้ ซึ่งทำร้ายจนถึงอันตรายสาหัสเนี่ย เอาโทษก่อน โทษทำร้ายอันตรายสาหัสก็คือจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองแสน บาท สิบปีคือเยอะมากนะ สิบปีคือแม็กซ์นะ น้อยสุดคือหกเดือน ที่ผ่านมานะ โทษของการทำร้ายผู้อื่นจะไม่ได้กำหนดขั้นต่ำไว้ คุณจะเห็นว่าตั้งแต่อันแรกไม่เกินหนึ่งเดือน Levels หนึ่งไม่เกินหนึ่งเดือน Levels สองไม่เกินสองปี ไม่เกินสามปี แต่พอเป็น Levels สามปุ๊บเนี่ย โทษขั้นต่ำคือหกเดือนละ แล้วสูงสุดคือสิบปี อันตรายสาหัสมีอะไรบ้าง อันนี้ต้องอธิบายให้ฟังเพราะเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน อันตรายสาหัสคือหนึ่งตาบอดหูหนวก ลิ้นขาด ก็คือลิ้นขาดก็จะเป็นใบ้ไปเนาะพูดไม่ได้ เสียค่าประสาท ทางคานประสาทเป็นภาษากฎหมาย แต่ถ้าเกิดพูดง่ายก็คือโดนทำร้ายจนจมูกมันไม่รับรู้กลิ่นอีกอะนะ อันนี้คือหนึ่งในอันตรายสาหัส สองก็คือเสียอวัยวะหรือความสามารถในการสืบพันธุ์ ก็สำหรับผู้หญิงท่านไหนนะครับ ที่ผู้ชายของท่านเจ้าชู้นะครับ หรือไม่ต้องเป็นผู้หญิงก็ได้ ต่อให้เป็นคู่รักชายชายแล้วท่านมีความต้องการที่จะตัดด้วยความ โอ้โหคุณแล้วขนลุก คุณเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านทำเนี่ย มันจะผิดอันนี้ได้นะครับ ไม่ได้แนะนำนะครับ อย่าใช้กำลังกันเลยนะครับ คุยกันดีๆ จะดีกว่า สามคือเสียแขนขามือเท้านิ้วหรืออวัยวะอื่นใดนะครับ ก็พวกแบบว่าสี่อันนี้ก็จะเห็นได้บ่อยเวลาสาดน้ำกรดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือหน้าเสียโฉมยังติดตัว ถึงแม้ว่าสมัยนี้จะมีการศัลยกรรมได้เป็นศัลยกรรมพลาสติก แต่ว่าคำว่าหน้าเสียโฉมยังติดตัวมันแปลว่าความผิดมันเกิดขึ้นแล้วต่อให้เขาศัลยกรรมภายหลังได้แต่หน้าเขาเสียโฉมไปแล้วก็แปลว่าเป็นความผิดอันตรายสาหัสนะครับห้าคือแท้งลูกหกคือจิตพิการอย่างติดตัว จิตพิการอย่างติดตัวนี่ก็เหมือนอาการ พี ที เอส ดี อะเนาะที่ถูกกระทำอย่างรุนแรงจนกระเทือนกระเทือนทางจิตใจ ผมไม่มั่นใจว่าจะเข้าจิตพิการตรงนี้ไหมแต่ว่ามันจะมีข้อเจ็ดอีกคือทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยเจ็บเรื้อรังซึ่งอาจถึงตลอดชีวิตบางคนโดนทำร้ายแล้วเขาต้องรักษาตัวไปตลอดชีวิต อย่างบางคนก็อาจจะโดนตีขาจนขาแบบเป๋ไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยก็จะเข้าข้อนี้ ส่วนต่อมาคือทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยด้วยอาการทุกขเวทนาเกินกว่า ยี่สิบ วัน หรือจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า ยี่สิบ วัน ส่วนมากข้อแปดเนี่ยหมายถึงเรื่องการรักษาตัวด้วยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการบาดเจ็บที่อันตรายสาหัสเข้าตามที่ผมพูดไปทั้งเจ็ดข้อแปดข้อเมื่อสักครู่นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าบาดเจ็บโดยรักษาตัวเกินกว่า ยี่สิบ วัน ก็จะเข้าว่าเป็นอันตรายสาหัสทันที ก็จะมีโทษหนักขึ้นเป็น หก เดือนถึง สิบ ปี และถ้าเกิดเป็นการกระทำโดยที่ไตร่ตรองไว้ก่อน หรือเป็นการกระทำอันทารุณโหดร้าย หรือว่าเพื่อตระเตรียมการอย่างเงี้ย มันก็จะบวกโทษขึ้นไปอีก โทษขั้นต่ำจาก หก เดือน ก็จะเพิ่มเป็นโทษขั้นต่ำเป็น สอง ปี แล้วก็จะสูงสุด สิบ ปีเหมือนเดิม ปรับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ สี่หมื่น ถึง สองแสน บาท อันนั้นคืออันตรายสาหัส อืม ถ้าเกิดว่าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำร้ายร่างกายโดยเจตนา โทษมันจะมีเท่าที่ผมเพิ่งพูดให้ฟังไปเลย เรามาเรียงกันใหม่นะ เราจะเรียงเรื่องของ Levels แล้วก็โทษ โอเคไหม Levels หนึ่ง ทำร้ายไม่เป็นอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ ปรับ ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น แล้วก็จำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน Levels สอง ทำร้ายธรรมดาทำร้ายผู้อื่นธรรมดา ซึ่ง Levels สองจะมีแบบ สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง คือทำร้ายธรรมดา ไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไรมาก่อน เจอหน้าทำร้ายอะไรเงี้ย แล้วรักษาแบบว่ากว่าจะหายก็ภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ก็อันนี้จำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือถ้าเกิดว่ามีลักษณะที่มันถ้าเป็นภาษากฎหมายเขาเรียกฉกรรจ์ขึ้นมา หรือพูดง่ายๆคือมีความหนักขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคุณไปทำร้ายพ่อแม่ หรือว่าทำร้ายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน หรือทำร้ายโดยวางแผนมาก่อนอย่างเงี้ย ก็จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ส่วนอย่างสุดท้ายเลย Levels สาม ที่หนักที่สุดที่เป็นทำร้าย ก็คือทำร้ายจนร่างกายเขาเกิดความอันตรายสาหัสขึ้น ได้รับอันตรายสาหัส อันนี้ก็คือจะจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง สองแสน บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหนักขึ้นมา มีการไตร่ตรองไว้ก่อน มีการวางแผน ก็จะต้องเพิ่มโทษขึ้นไปอีก เป็นจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาท ถึง สองแสน บาท นะครับ เรามาวิเคราะห์กันว่าในเคสของข่าวที่จั่วหัวข่าวเนี้ยน้ำร้อนลวก มันเป็นอันตรายแบบไหน เท่าที่ผมพูดให้ฟังทั้งหมดจะเห็นว่าการดูว่าผลของอันตรายจากการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นจากอะไร ศาลจะตัดสินจากบาดแผลที่เกิดขึ้นและระยะเวลาการรักษา เพราะฉะนั้นเราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าไอ้แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยมันจะแบ่งได้กี่เลเวล บังเอิญมากเลยแต่ว่าระดับของแผลไฟไหม้หรือแผลน้ำร้อนลวกเนี่ยแบ่งได้เป็นสามเลเวลเหมือนกัน ถ้าแบ่งง่ายๆนะ คือคือผมไม่ใช่หมอถูกไหม แต่ว่าผมก็ต้องค้นคว้ามาก่อนจะมาพูดให้คุณฟังอยู่แล้วใช่ป่ะ แผลไฟไหม้มีทั้งหมดสามระดับ ระดับหนึ่งแผลไฟไหม้ระดับแรก first degree burn เนี่ย มันจะไหม้แค่ผิวหนังชั้นหนังกำพร้า อ่ะผมขอย้อนนิดนึงแล้วกัน ก่อนที่ผมจะพูดถึงตรงนี้ คือคือแผลไฟไหม้อ่ะ คือตราบใดที่เอาน้ำร้อนกรอกปาก โอ้ยพูดแล้วขนลุก แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าผิวหนังของคนเราเนี่ยมันมีสองชั้นถูกไหม มันก็จะมีผิวหนังชั้นกำพร้า แล้วก็ผิวหนังแท้ แล้วหลังจากนั้นมันถึงจะค่อยเข้าไปสู่ชั้นกล้ามเนื้อ ถ้าเกิดว่าใครเรียนอนาโตมีมา หรือว่าอย่างน้อย ชั้นม.ปลาย ชั้นม.ต้น ท่านก็อาจจะได้เรียนชีวะบ้าง ก็อาจจะพอจำได้คร่าวๆ แต่ว่าถ้าเกิดเรารื้อฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าผิวหนังมันแบ่งคลุมห่มกันประมาณนั้น คือมีกำพร้าก่อน แล้วก็แท้ แล้วก็ค่อยลงไปที่ผิวหนัง เอ่อ เอ้ย ขอโทษ ที่กล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นแผลไฟไหม้ระดับแรกมันจะเป็นแค่ผิวหนังกำพร้าชั้นนอกที่มันสามารถรักษาได้ง่ายๆ รักษาไม่นาน อาจจะไม่เกินเจ็ดวันเหมือนกัน อันนี้คือแผลไฟไหม้ระดับแรก ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่แบบเกิดได้ง่ายมากๆก็ไปทะเลแล้วก็โดนแดดเผา อันนั้นก็เป็นแผลไฟไหม้ Levels หนึ่งได้นะ ยิ่งโดนแดดเผาหนักๆแล้วผิวลอกนี่คือใช่เลย แล้วก็ถูกน้ำร้อนหรือไอ้น้ำเดือดๆเพียงเฉียดๆและไม่นาน ย้ำๆนะต้องเพียงเฉียดๆและไม่นานนะ คือคือเป็นแผลที่รักษาได้ประมาณเจ็ดวันหายแล้วไม่เหลือแผลเป็นแบบนั้นน่ะจะถือว่าเป็น แผลไฟไหม้ระดับหนึ่ง ต่อมาคือ แผลไฟไหม้ระดับสอง อันนี้ก็เหมือนกัน ไฟไหม้ระดับสองมันก็จะแยกเป็นสองเลเวล สองจุดหนึ่ง ก็คือจะไหม้แค่ไหม้หนังกำพร้าด้วย แล้วก็ไหม้ไปถึง ตัวหนังแท้ แต่ว่าตัวหนังแท้มันจะยังไม่ได้ไหม้ลึก มันจะไหม้ตื้นๆ อันนี้หายได้เร็วเหมือนกัน แต่ว่าบางครั้งด้วยความที่ว่ามันไม่ได้ไหม้แค่ไหม้แค่หนังกำพร้าแล้วไง มันไหม้ไปถึงหนังแท้ด้วย ผมไม่อ่านลักษณะบาดแผลแล้วกัน เผื่อใครคิดแล้วแบบว่ารู้สึกกลัว แล้วผมก็จะไม่เปิดภาพให้ดูด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปผมจะติดเหลืองหรือเปล่าก็ไม่รู้ แค่คำที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของอาวุธเรื่องของอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแล้ว แต่ว่าการจะหายจากแผลไฟไหม้ระดับ สองจุดหนึ่ง ผมใช้ สองจุดหนึ่ง แล้วกัน เพราะว่าอันนี้คือแค่ผิวหนังกำพร้าแล้วก็ ผิวหนังแท้แบบตื้นๆ ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ทีเนี้ยถ้า สอง สัปดาห์มัน สิบสี่ วัน ถ้า สาม สัปดาห์มันคือ ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด วันแปลว่ารักษาตัวนานกว่า ยี่สิบ วันละ เพราะฉะนั้นแค่แผลไฟไหม้ระดับที่สองเนี่ย ไม่ใช่แผลไฟไหม้ระดับที่สอง ใช้คำว่าแผลไหม้แล้วกัน เพราะโดนน้ำร้อนลวกเขาเรียกแผลไหม้ แผลไหม้ระดับที่สองก็ ถือว่าเป็นอันตรายสาหัสได้แล้วนะ และนี่ยังไม่ถึงไหม้ระดับที่สามนะ ระดับที่สองเนี่ย นอกจากมีแบบตื้นแล้วมีระดับที่สองแบบลึกด้วย ก็คือมันไหม้ไปถึงผิวหนังหนังแท้ส่วนลึกเลย ซึ่งตรงเนี้ยแผลกว่าจะหายใช้เวลา สามถึงหก สัปดาห์ คือมันนานขึ้นมาอีก อันนี้เกิน ยี่สิบ วันชัวร์ๆละ และสุดท้ายก็คือไหม้ระดับที่สาม อันนี้ก็คือทำลายหนังกำพร้าหนังแท้หมด แล้วก็อาจจะลึกเข้าไปถึงชั้นกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูก อาจจะต้องมีการปลูกถ่ายผิวหนัง อันนี้คือสาหัสแบบมากๆเลยด้วยซ้ำ ซึ่งน่าเสียดายที่โทษทางกฎหมายก็ที่เขาก็กำหนดไว้ สองถึงสิบ ปีอย่างที่ผมได้พูดได้ฟัง เพราะฉะนั้นแผลไฟไหม้ระดับที่สองอาจจะไม่ได้ถึง สิบ ปี แต่แผลไฟไหม้ระดับสามควรจะ สิบ ปีอะเนาะ แต่แค่พูดให้ฟังเฉยๆว่า ถ้าเกิดแบ่งตามแผลระดับไฟไหม้แบบนี้แล้วอะ คือตอนนี้ข้อเท็จจริงที่เรารู้ในวันนี้ เรารู้แค่ว่า น้องผู้เสียหายเขาถูกน้ำซุปราด แล้วมีแผลที่ผมเห็นแต่ภาพเซนเซอร์ ผมไม่ได้ไปหาภาพที่มันชัดดู เพราะผมไม่ได้ชอบดูอะไรพวกนี้ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าแผลมันเลยระดับแรกไปอ่ะ ข้อหาก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่าตามการสืบสวนมันก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมว่ามันไม่ใช่ของการทำร้ายร่างกายธรรมดา มันก็จะกลายเป็นเรื่องของทำร้ายร่างกายสาหัส โทษมันก็จะหนักขึ้นนะครับ ซึ่งในฐานะผู้เสียหายแล้วเนี่ย เราจะมีเราเราสามารถเรียกร้องนอกจากค่ารักษาพยาบาลแล้วแล้วเนี่ย เราสามารถเรียกค่าเสียหายที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติมได้อีกในส่วนของค่าเสียหายทางจิตใจ แล้วก็ค่าเสียหายอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกฎหมายลักษณะแพ่งที่เป็นกฎหมายลักษณะละเมิด ซึ่งผมคงจะได้มาพูดในวันอื่นให้ฟัง เพราะวันนี้เราจะเน้นแค่โทษของการทำร้ายร่างกายว่าเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง สรุปเคสสาดน้ำซุป ถ้าให้ผมพูดแบบสั้นๆเลยก็คือว่าเราต้องดูบาดแผลไฟไหม้ของน้อง ซึ่งจริงๆไม่ใช่แผล เราเรียกว่าแผลไฟไหม้อะนะ เพราะจริงๆมันคือแผลไหม้ ตามศัพท์ทางการแพทย์แต่ว่ามันเป็นแผลน้ำร้อนลวกนั่นแหละ ว่ามีความรุนแรงเลเวลไหนแล้วถึงจะดูต่อไปว่าตัวของ คนที่กระทำความผิดจะต้องได้รับโทษถึงขั้นทำอันตรายสาหัสหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องดูนานกว่านี้อย่างที่ผมบอกเพราะว่ามันมันต้องคำว่าสาหัสมันมีแค่เจ็ดอย่างแปดอย่างที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับย้ำอีกครั้งอันตรายสาหัสก็มีตาบอดหูหนวกลิ้นขาดเสียอวัยวะสืบพันธุ์หรือความสามารถสืบพันธุ์เสียแขนขามือนิ้วเท้าไอ้พวกลิ้มอ่ะถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะระยางต่างๆเนี่ยเสียไปได้เสียโฉมติดตัวแท้งลูกจิตพิการอย่างติดตัวทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยเรื้อรังซึ่งอาจถึงตลอดชีวิตแล้วก็ทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยด้วยการทุกขเวทนาเกินกว่ายี่สิบวัน คือเวลาคนเราถ้าโดนน้ำร้อน น้ำร้อนลวกอ่ะ มันเจ็บเกินยี่สิบวันมันเป็นไปได้อยู่แล้วอ่ะขนาดบางทีผมไปทำอาหารจับหม้อโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะที่มันแบบว่าแดงๆอ่ะ แค่ปลายนิ้วไปโดนอ่ะสองวันยังไม่หายเลยใช่ไหมมันยังร้อนอยู่เลยอ่ะแล้วคนที่โดน น้ำซุปสาดอ่ะมันจะหนักขนาดไหนอ่ะก็ต้องดูกันซึ่งแน่นอนต้องมีใบรับรองแพทย์มาด้วยมายืนยันนะ ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็เอาผิดไม่ได้ถึงมาตรานี้นะครับ อ่ะ ไหนๆก็พูดถึงแผลน้ำร้อนลวกแล้ว มันจะขาดคดีนี้ไปไม่ได้ อันนี้เป็นช่วงท้ายแล้วสำหรับส่วนเนื้อหาเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายว่าเป็นเลเวลไหนยังไงเนี่ยจบละ แต่เรื่องที่ผมกำลังจะแชร์ให้ฟังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ ของร้อนที่เป็นของเหลวเหมือนกัน ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าผมอยากพูดเรื่องนี้เอาไว้ให้ฟังไว้ในช่องของผม นั่นคือเคสของคุณสเตลล่าลีเบกหรือไลเบก versus McDonald เป็นเคสที่เกิดขึ้นในปีที่ผมเกิดปีหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับคือคุณ ยายละกันใช้คำว่าคุณยายคนนี้เพราะว่าขณะนั้นเขาอายุเจ็ดสิบเก้าปีเลยนะ เขา นั่งรถไปกับหลานชาย แล้ว แวะซื้อกาแฟ ที่ แมคโดนัลล์ ขณะนั้นเนี่ย แมคโดนัลล์ เขามีนโยบายในการเสิร์ฟกาแฟร้อนที่มีอุณหภูมิ แปดสิบสองถึงแปดสิบแปด องศาเซลเซียสซึ่ง อีกนิดเดียวมันก็จะน้ำเดือดแล้วอะน้ำเดือดคือร้อยองศาใช่ไหมแปดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบสองถึงแปดสิบแปด มันมันร้อนมากแน่ๆวิธีการซื้ออาหารเขาก็เข้าไปซื้อใน drive thru แล้วพอไปถึงปุ๊บเนี่ย ในรถที่คุณสเตลล่านั่งไปมันไม่มีรถ มันไม่มีจุดที่จะวางแก้วได้เลยเขาก็เลยต้องวางไว้ที่หว่างขาแล้ว เวลาคนเราจะกินกาแฟบางทีไม่ได้กินกาแฟดำเสมอไปถูกไหม เขาก็ต้องการจะเปิดฝาเพื่อจะเติมน้ำตาล แต่ว่า กาแฟมันร้อนมากพอเปิดฝาแล้วนิ้วเขาไปโดนกาแฟเขาก็ตกใจแล้วทีนี้แก้วกาแฟมันก็หก แล้วน้ำกาแฟร้อนๆนั่นมันก็ลวกขาเขา แล้วก็ลวกลงไปถึงก้นเขาก็ลวกช่วงล่างเขาไปเยอะมากเยอะจนเขาพยายามจะหนีออกจากรถแล้วเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาบาดเจ็บแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาใส่กางเกงผ้าฝ้ายด้วยซึ่งดูดซับไอ้ของเหลวเข้าไปมากขึ้นทำให้ สุดท้ายแล้ว แผลที่เกิดขึ้นกับเขาคือแผล น้ำร้อนลวกระดับสามเป็นแผลไหม้ระดับสามที่ผมเพิ่งเล่าให้ฟังไปว่ามันคือส่วนที่ร้ายแรงที่สุดซึ่งเคสนี้ถามว่าทำไมมันถึงดังมันดังเพราะว่าจริงๆแล้วเท่าที่ผมเล่ามามันดูเหมือนเป็นความผิดเขายังไงไม่รู้ที่ ทำกาแฟลวกรถตัวเองแต่ว่าคุณสเตลล่าเขาไม่คิดแบบนั้นเขารู้สึกว่ากาแฟมันไม่ควรจะร้อนขนาดนั้นเพราะฉะนั้น คุณสเตลล่าก็เลยเรียกร้องทางแมคโดนัลล์ว่าให้ชดเชยค่ารักษาพยาบาลให้เขาได้ไหมสัก สองหมื่น เหรียญก็ได้ก็คือมันรักษาคือเขารักษาค่าพยาบาลอยู่ประมาณหมื่นเหรียญกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาขอแค่ สองหมื่น เหรียญเพราะว่าเขาจะต้องมาติดตามอาการไปอีกกว่าหกเดือนหรือหลายเดือน แล้วก็ขอให้แมคโดนัลล์ลดอุณหภูมิให้มันแบบร้อนน้อยลงหน่อยนึงเพราะว่าคนอื่นจะได้ไม่ต้องเจอเรื่องแบบเขาแต่ว่าแมคโดนัลล์บอกว่าโอ้ สองหมื่น no no ผมให้คุณได้แค่แปดร้อยเหรียญเท่านั้นแหละคุณสเตลล่าที่ไม่เคยฟ้องใครมาก่อนในชีวิตเลยตัดสินใจ ไปคุยกับอัยการแล้วยื่นฟ้องแมคโดนัลล์ พอมีการสำรวจในเมืองนั้นชื่อเมืองอัลบูเคอร์คีนะ ร้านอาหารทุกร้านในบริเวณนั้นเนี่ยกาแฟจะไม่ได้ร้อน ไปถึงขั้น แปดสิบสองถึงแปดสิบแปด องศา มันควรจะร้อนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด องศาด้วยซ้ำหรือร้อนน้อยกว่านั้นร้อนแค่ หกสิบ องศาก็เพียงพอแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันร้อนลงมาน้อยกว่านั้นเนี่ยกว่าที่แผลไฟไหม้จะสร้างไปถึงระดับสามได้อะมันต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ วินาทีคุณจะเห็นได้ว่าการจะสร้างแผลไฟไหม้จากน้ำร้อนลวกอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาที่โดนลวกด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายิ่งโดนลวกนานหรือบ่อยอ่ะ แผลมันก็จะรุนแรงขึ้นแล้วความร้อนสูงกับโดนลวกนานไปพร้อมกันอ่ะเรียบร้อย ตามที่เขามีการสำรวจมา อย่างเคสเนี้ย โดนลวกแค่สิบสองวินาทีแต่เป็นแผลไฟไหม้ระดับสาม สิบสองวินาทีนี่คือหายใจเข้าออกสามทีครบแล้วสิบสองวิเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆสุดท้าย เคสนั้นคุณสเตลล่าก็ชนะแล้วก็ แต่ว่าชนะในตอนแรกเนี่ยทางของคณะลูกขุนเขามองว่าคุณสเตลล่ามีส่วนผิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางของแมคโดนัลล์มีส่วนผิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะกาแฟร้อนเกินไปจริงๆเขาก็ให้แมคโดนัลล์จ่ายค่าชดเชยให้คุณสเตลล่า สองแสน สองแสน เหรียญแต่ว่าลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน ก็คือลบไป สี่หมื่น ก็เท่ากับคุณสเตลล่าได้ค่าชดเชยมา หนึ่งแสนหกหมื่น แต่ว่าอันนั้นคือค่าชดเชยในกรณีการรักษาพยาบาลอย่างเดียว อีกอย่างนึงที่คุณสเตลล่าได้เพิ่มเขาเรียกว่าเป็นค่าเสียหายเชิงลงโทษซึ่งในประเทศไทยก็มีแล้วนะค่าเสียหายเชิงลงโทษ ตรงเนี้ยคุณสเตลล่าได้มา สองจุดเจ็ด ล้านเพราะว่า แมคโดนัลล์ ทำให้เห็นแล้วว่าเขาทำกาแฟร้อนเกินไปจริงๆคือเคสนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับ เคสสาดน้ำซุปที่พูดไปชัดเจนมากเลยเพราะว่าเราเราจะเห็นจากคลิปวิดีโอได้มากว่าไม่ใช่สาดครั้งเดียวถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการที่มันสาดหลายครั้งแล้วอุณหภูมิน้ำที่ไอมันยังขึ้นลอยขึ้นมาอย่างนั้นผมว่าใครที่ตามข่าวน่าจะได้ดูคลิปมีโอกาสผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่ เคสนี้จะไปถึงอันตรายสาหัส ตามที่ผมได้พูดไป เมื่อต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จำกันไว้นะครับ ใครที่ถูกทำร้ายร่างกายก็อย่าลืมไปเก็บหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความกันด้วยนะครับ มันก็จะมีแค่สาม Levels ตรงนี้เท่านั้นเอง แล้วก็สามารถเรียกค่าเสียหายได้ด้วย อย่าลืมเรียกค่าเสียหายกันนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกทำร้ายร่างกาย อาจจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากพบกัน ในฐานะทนายความกับลูกความ เพราะไม่อยากให้ท่านเดือดร้อนจนต้องมาพึ่งผม แต่ ถ้ามีปัญหาปรึกษาทนายชนม์นะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องทนายชนม์เอาไว้ด้วยนะครับ